หลายปีมานี้ได้พบปะกับผู้เช่าฉันมักจะนึกถึงตอนที่ฉันยังเช่าห้องอยู่ในสมัยก่อน โอ้ยใครปิดประตูแรงขนาดนี้เนี่ย เปลี่ยนเครื่องซักผ้าค่าเช่าเพิ่มเดือนละร้อยนะ ถึงคุณจะคืนห้องคุณจะได้รับเงินมัดจำคืน แต่ว่าต้องหักเงินค่าซื้อเครื่องซักผ้าออกจากค่ามัดจำนะ ในที่สุดก็มีนางเล็กๆของตัวเองสักที แปลกจังทำไมเปิดไม่ ขออภัยค่ะหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถ
คิดดีแล้วใช่ไหม
หนูคิดดีแล้วนะพ่อ หนูจะกลับบ้านไปสืบทอดงานอสังหาริมทรัพย์ เป็นเจ้าของตึกที่เชื่อถือได้ โอ้พระเจ้าช่วยในที่สุดก็ได้พบคุณ พ่อของคุณได้มอบหมายฉันช่วยดูแลจัดการอสังหาริมทรัพย์ ฉันคือผู้ดูแลอสังหาริมทรัพย์ของคุณโดยเฉพาะ ด้วยประสบการณ์การทำงานหลายปีในฐานะเจ้าของห้องภายใต้การจัดการของฉัน คุณไม่ต้องกังวลเลย สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดที่คุณมองเห็นด้วยตาของคุณนั้นล้วนเป็นของคุณทั้งหมด เพียงแค่ปล่อยเช่า ก็ได้นอนรับค่าเช่าอย่างสบายใจแล้ว แต่ว่าพื้นที่โซนที่เหลือนั้นยังจำเป็นต้องให้คุณทำการลงทุนขยายต่อไปนะ มีผู้เช่าก็จะมีรายได้ พวกเรามาหาผู้เช่าสักคน ให้มาเช่าห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งกันเถอะ ตอนนี้ภายในห้องมีแค่เฟอร์นิเจอร์ที่ดูเรียบๆเพียงไม่กี่ชิ้น ถึงจะเรียบๆไปนิด แต่ว่าค่าเช่าก็ถูกหน่อย อนาคตยังอีกยาวไกลนะ แต่ที่รับสมัครเพื่อหาผู้เช่า ทีมโฆษณาของพวกเราเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ ผู้เช่าที่สามารถรับสมัครมาได้ในแต่ละโซนพื้นที่นั้นแตกต่างกันออกไป และแน่นอนว่าเงื่อนไขความต้องการด้านระดับการตกแต่งนั้นก็แตกต่างเช่นกัน ระดับค่าลูกเงินของชุมชนของพวกเรานั้นก็ยังค่อนข้างต่ำ ทำได้เพียงรับสมัครผู้เช่าทั่วไป อืม หนุ่มคนนี้ดูไม่เลวเลย พวกเราสามารถเซ็นสัญญากับพวกเขาโดยตรงได้เลย เมื่อทำการเซ็นสัญญากับผู้เช่านั้นจะมองเห็นความต้องการของพวกเขาได้ หลังจากเซ็นสัญญาเสร็จก็จะได้รับเงินค่ามัดจำ
โอ้ยตื่นสักที ไหนล่ะห้อง อืม อยู่แถวนี้หรือเปล่านะอ๋อเจอแล้ว ห้องนี้แน่เลย
ในฐานะที่เป็นเจ้าของตึกคุณสามารถอัปเกรดและเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องได้ตลอดเวลา แล้วก็ค่ารุ่งเรืองชุมชนยิ่งสูงขึ้น ระดับเลเวลของเฟอร์นิเจอร์สามารถอัปเกรดได้ วางใจได้เลยเมื่ออัปเกรดเฟอร์นิเจอร์แล้วทางเหล่าผู้เช่านั้นก็จะจ่ายค่าเช่าเพิ่มเอง ไม่มีใครเอาเปรียบผู้จัดการอย่างฉันได้ แต่ที่ห้องที่คุณต้องการจัดการและก็สามารถตรวจสอบอัปเกรดเฟอร์นิเจอร์นั้น พวกเรามาลองดูที่ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งกัน ห้องนี้ยังอยู่ในสภาพที่ซอมซ่อที่สุด และค่าเช่าเก็บได้น้อยจนน่าสงสารเหมือนกัน พวกเรามาลองสร้างห้องน้ำดูสักห้องเถอะตอนนี้ห้องน้ำดูดีมาก หวังว่าเขาจะคุ้มกับเงินที่เสียไปนะ ขอเพียงแค่อัปเกรดและเก็บค่าเช่าต่อไปเรื่อยๆ ฉันเชื่อว่าหลังจากนี้ทั้งลิฟต์ทั้งคอนโด วิลล่าอะไรพวกนั้นจะกลายเป็นของคุณเร็วๆนี้ ตอนนี้ชีวิตการเป็นเจ้าของตึกของคุณได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว สู้ๆนะคะ
โอ้ยกวาดห้องซะหน่อยอ่ากวาดกวาดเอออยากออกกำลังกายจังเลย แต่ไม่มี
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม RentPlease Landlord Sim เนาะ ก็เป็นเกมแนวเราสร้างอ่า ห้องเช่าเนาะ อย่างแรกเลยเขามี quest ให้เราทำเนาะสาม quest ก็รับสมัครผู้เช่าว่างงานสามคน อัปเกรดฝักบัวของตึกหนึ่งหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็หมายเลขหนึ่งศูนย์สองเนาะเดี๋ยวเรามาลองทำ quest แต่ละ quest ดูนะว่า มันจะเป็นยังไงเนาะก็เป็นครั้งแรกที่โหลดมาแล้วก็เราก็ลองเล่นแล้วก็อัดเลยเหมือนกันเนาะก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเนาะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราจะ หาผู้เช่าเพิ่มยังไงเนาะก็กดเข้าไปที่ห้องเนาะเขาก็จะมีให้เรากดรับสมัครผู้เช่านะคะ แล้วก็เป็นพวกอัปเกรดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนาะเข้าไปห้อง แต่ละอย่างก็ใช้เหรียญไม่เท่ากันเนาะ อันนี้เรากดรับสมัครผู้เช่าเพิ่มนะคะก็ โอเคเรารับสมัครมาแล้วเป็นผู้เช่าคนว่างงานเนาะแล้วก็ไม่มีความต้องการอะไรนะคะ เรามารับสมัครห้องต่อไปเลย ก็กดรับสมัครไป นี่เราก็ทำ quest หาผู้เช่าเพิ่มสามคนสำเร็จแล้วก็มากด รับ quest เนาะตรงนี้เราก็จะได้เหรียญเพิ่มนะคะ ก็ต่อไปให้เราอัปเกรดฝักบัวทั้งสามห้องเลยเนาะก็ตอนนี้เราก็ทำ quest เสร็จทั้งหมดสาม quest นะแล้วเราก็มากด รับตรง quest ได้เลยเนาะ ว้าวเจ้านายคุณหาเงินได้เร็วมาก งั้นพวกเรารีบมา renovate ห้องอีกห้องกันเถอะความรู้สึกที่อยากจะช่วยเจ้านายหาเงินที่มากขึ้นมันล้นออกมาแล้วละ หากมีเงินแล้วก็จะห้องคู่หรือห้องเดี่ยวพวกเราก็ล้วนสร้างได้แน่นอนตอนนี้พวกเราเองก็สร้างได้แค่ห้องเดียว ห้องเดียวก่อนนะ ประสิทธิภาพทีมก่อสร้างนี้ค่อนข้างสูงใช้ได้เลยเพียงพริบตาเดียวก็ถึงไซต์ก่อสร้างแล้ว รอเวลาสร้างสิ้นสุดลงก็จะได้เห็นห้องที่ใหม่เอี่ยมแล้วตั้งตารอได้เลย โอเคเราก็มารอเนาะ เขาให้เราสร้างห้องเพิ่มเป็นห้องที่สี่นะเราก็มาดูว่าเราจะทำอะไรระหว่างรอได้บ้างแล้วก็ เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะหาผู้เช่าเพิ่มอีกเนาะ ไม่มีอะไรเพิ่มเป็นคนว่างงานเนาะแล้วก็ไม่มีความต้องการอะไร งานอดิเรกผู้เช่าก็คือ ออกกำลังกายเนาะแล้วก็กดยืนยันเข้ามาเลยนะคะ ก็นี่เราเลื่อนไปเจอผู้ช่วยเราแหม นั่งนับเงินสบายใจเชียว คือผู้ช่วยแต่ว่าน่าจะเป็นเรานะที่ทำงาน ผู้ช่วยไม่ได้ทำอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวห้องนี้เราก็จะอัปเกรดให้เขา ให้มีเหมือนห้องอื่นๆเนาะเราก็มาไล่ อัปเกรดห้องแต่ละห้องเนาะเพื่อจะทำ quest เดี๋ยวตอนนี้เราสามารถเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ได้แค่ห้าอย่างเนาะแต่ละห้อง อันนี้คือเลเวลเรา up แล้วเนาะปลดล็อกระบบโพรงต้นไม้แล้วก็ปลดล็อกโปรแกรมเมอร์พนักงานเงินเดือนทั่วไปเนาะแล้วก็ร้านอาหารละแวกบ้านแล้วก็โพรงต้นไม้ใหม่เนาะ ก็เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะ โอเคเราก็มาอัปเกรดให้ครบทุกห้องนะตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเหรียญ พนักงานผู้เช่าเนาะเป็นพนักงานเงินเดือนทั่วไปสองคนแล้วก็อัปเกรดเตียงของห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์สี่อะ เรายังไม่ได้อัปเกรดแล้วก็ลอง มาอัพเตียงดูว่า เป็นยังไงเนาะนี่เราก็จะอัพให้ทุกห้องเลยนะ อันนี้เราจะมี ห้องข้างบนอีกสี่ห้องชั้นสองแล้วเราก็ ไม่รู้ว่า มันสร้างยังไงนะ เดี๋ยวลองเล่นๆไปก่อนเพราะว่า มันมีให้เรากดสร้างแต่ว่าเงินเรายังไม่พอเนาะตอนนี้เรามีหนึ่งพันเหรียญแล้วเดี๋ยวลองสร้างที่ออกกำลังกายนี่ โอ้อยู่ในสุดซอยเลยเนาะเดี๋ยวเรารอให้มีค่าเช่าพอที่จะเปิดห้องเพิ่มเดี๋ยวเราจะเปิดห้องเพิ่มกัน โอเค เราน่าจะสร้างห้องเล็กๆเพิ่มเป็นตึกหนึ่งหมายเลขสองศูนย์หนึ่งน่าจะเป็นชั้นสองเนาะ นี่เรากดสร้างไป ก็เดี๋ยวรอมัน สร้างเสร็จนะเดี๋ยวเราจะลองรับสมัครผู้เช่าเพิ่มก็สำหรับใครที่ อยากลองโหลดมาเล่นเนาะก็เราว่ามันก็น่าจะช่วย ฆ่าเวลาได้อยู่นะเกมนี้ เล่นเพลินๆมันก็ดูสนุกดีนะภาพก็ดูน่ารักดีก็ถ้าก็ถ้าเกิดว่ามีใคร ชอบก็สามารถโหลดตามกันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ